สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาไปชมวัฒนธรรมท้องถิ่นของหมู่บ้านหนองบัวหมู่ที่ห้า ตำบลป่าคาอำเภอหนองผาจังหวัดน่านนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะหมู่บ้านหนองบัวนะคะ เป็นหมู่บ้านที่ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบห้า หรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ปี โดยสืบเชื้อสายมาจากชาวไทลื้อ แคว้นสิบสองปันนา มณฑลยูนาน สาธารณรัฐประชาชนจีน มีภาษาท้องถิ่นที่ใช้ในการสื่อสารกันคือภาษาไทลื้อ บ้านหนองบัวแห่งนี้มีวัดหนองบัว ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ ภายในวัดมีวิหารที่สวยงาม วิหารแห่งนี้นับเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทลื้อที่สวยงามและทรงคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรม และสามารถหาดูได้ยากในปัจจุบัน ภายในวัดยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง โดยช่างเขียนได้เขียนออกมาเป็นนิยาย เพื่อเป็นคติสอนใจแก่อนุชนรุ่นหลัง โดยตั้งชื่อเรื่องว่าจันทรคราส นับว่าเป็นจิตรกรรมที่งดงามและทรงคุณค่าทางศิลปะและประวัติศาสตร์ และวรรณกรรมเป็นอย่างมากค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นจะพามาชมบรรยากาศของวัดหนองบัวกันนะคะ
ค่ะสำหรับวัฒนธรรมภาษาของหมู่บ้านหนองบัวนะคะ ภาษาที่ใช้ติดต่อสื่อสารกันก็คือภาษาไทลื้อค่ะ ภาษาไทลื้อเป็นการเปรียบเทียบการผันอักษรตามภาษาไทย โดยภาษาไทลื้อจะมีสระอะ อา อิ อี เอ โอ ค่ะ โดยไม่มีสระเอีย จะออกเสียงสระเอแทน เช่นคำว่า เมีย ก็จะพูดว่า เม เบียร์ ก็จะพูดว่า เบ เชียงใหม่ ก็จะพูดว่า เจงมาย ไม่มีสระอัว โดยจะออกเสียงสระโอแทน เช่นคำว่า วัว ก็จะพูดว่า โง กลัว ก็จะพูดว่า โก๋ หัว จะพูดคำว่า หู ตัว ก็จะพูดว่า โต ไม่มีสระอั่ว โดยจะออกเสียงสระโอะแทน เช่นคำว่า พัง ก็จะพูดว่า โละ ถาดรองอาหาร ก็จะพูดว่า โก๊ะ ผสมปนกัน ก็จะพูดว่า โซะ ไม่มีสระเอือ โดยจะใช้สระเออแทน เช่นคำว่า กลับบ้าน ก็จะพูดว่า มือบ้าน เกลือ ก็จะพูดว่า เก๋อ เสือ ก็จะเรียกว่า เสือ ไม่มีสระเอือ โดยจะใช้สระเออแทน เช่นคำว่า เมือง ก็จะพูดว่า เมือง วัฒนธรรมการแต่งกายของหมู่บ้านหนองบัวนะคะ จะมีรูปแบบดังนี้ค่ะ
ค่ะ การแต่งกายของชาวไทลื้อนะคะ ผู้หญิงก็จะใส่เสื้อสีดำงาม แล้วก็ผ้าซิ่นนะคะ ซิ่นแบบผ้าลายน้ำไหลนะคะ แล้วก็โพกสีโพกผ้าสีขาวไว้บนศีรษะค่ะ ค่ะ ส่วนการแต่งกายของผู้ชายนะคะ กางเกงก็จะเป็นกางเกงผ้าฝ้ายสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็โพกผ้าขาวม้าไว้ที่เอวนะคะ ส่วนเสื้อก็จะเป็นเสื้อหม้อห้อมสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ
สำหรับวัฒนธรรมการกินของหมู่บ้านหนองบัวนะคะ การกินอยู่ของชาวไทลื้อ บ้านหนองบัว อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน มีการกินอยู่อย่างง่ายๆ ไม่พิถีพิถันอาหารที่หาได้จากธรรมชาติ ตามฤดูกาล เช่น หน่อไม้ ผักต่างๆ รับประทานข้าวเหนียวเป็นหลัก แต่ละมื้อมักมีอาหารเพียงอย่างเดียว อาจเป็นน้ำพริกกับผักนึ่ง แกงขนุนอ่อน หรือแกงผักต่างๆ อาหารที่ชาวหนองบัวนิยมรับประทานกันทั่วไป เช่น แกงหน่อไม้ คั่วไก่หรือสาหร่าย ตำขนุน แกงขนุน ตำมะเขือ แหนม แคบหมู น้ำปู น้ำพริกผักต้ม แกงปลา เป็นต้นค่ะ
ค่ะสำหรับประเพณีที่โดดเด่นประจำถิ่นของหมู่บ้านหนองบัวนะคะ ก็จะมีประเพณีแข่งเรือยาว ประเพณีตานก๋วยสลาก ประเพณีเลี้ยงผีเจ้าหลวง ประเพณีปอยหลวง ประเพณีแห่นางแมว ประเพณีลอยกระทงค่ะ ค่ะ ปัจจุบันหมู่บ้านหนองบัวเป็นหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ที่เป็นที่รู้จักกันของคน ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด ด้วยภาษาพูดที่เป็นเอกลักษณ์ การดำเนินชีวิตตามวิถีชาวไทลื้อ การแต่งกาย รวมถึงชุมชนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่ต้องการสัมผัสวิถีชาวไทลื้อของคนในชุมชนบ้านหนองบัวค่ะ ค่ะนี่ก็คือภาพสินค้าของ หมู่บ้านหนองบัวนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปของหมู่บ้านในอำเภอท่าวังผานะคะ ค่ะสินค้าที่โดดเด่นของภายในบ้านหนองบัวนะคะ ก็จะมีสาหร่ายไก่ ขนมซี่ ยาหม่อง น้ำพริกค่ะ ค่ะสมาชิกในกลุ่มนะคะ ก็จะมี หนึ่ง นางสาวลักษิณาลักษณ์จาติละเปา สอง นางสาว kunltida ตาคำ สาม นางสาวลัญชิดาชัยยาค่ะ
ของฉันนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ